สวัสดีครับเฮียศรีกรุงผมรัฐนะครับผมวันนี้ผมมีคำถามเกี่ยวกับประกันรถยนต์มาถามเฮียศรีกรุงครับถ้าเกิดผมจอดรถอยู่ สี่แยกไฟแดงครับผมจอดอยู่ในคันที่2และมีคันที่3คันที่4คันที่5เกิดอุบัติเหตุชนท้ายกันนะครับผมแล้วเกิดมาชนรถผมด้วยในกรณีนี้ผมอยากรู้ว่า ใครจะเป็นคนรับผิดชอบผมครับ
การที่ชนซ้อนคันเนี่ย นั่นความหมายของคำถามนี่คือชนกันหลายๆคันใช่ไหมเหตุการณ์นี้จะเจอบ่อยนะ มันต้องดูเหตุผล ถ้ารถคันหนึ่งจอดไฟแดงคันที่สองก็มาจอดไฟแดงต่อหลังคันที่หนึ่งคันที่สามมาต่อหลังคันที่สอง แล้วคันที่สี่มาชนทีเดียวเลยคันที่สี่ต้องรับผิดชอบทั้งสามคันเลย แต่ถ้าเกิดคันที่หนึ่งจอดไฟแดงคันที่สองเบรกไม่ทันมาชนนะมาชนคันที่หนึ่งนะ คันที่สองรับผิดชอบคันที่หนึ่งช่วงท้าย แล้วคันที่สามมาชนคันที่สองคันที่สามก็มารับผิดชอบช่วงท้ายของคันที่สองเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นถือว่าต่างคนต่างเกิดเหตุนะ สิ่งที่โอกาสจะเกิดอย่างเงี้ยจะน้อยส่วนมากจะเป็นรถใหญ่เบรกไม่ทันชนลิง 4-5 คันเลย รถใหญ่ก็จะต้องรับผิดชอบทั้งหมดครับนะคำถามนี้คือใครชนใครต้องรับผิดชอบนะนอกจากว่าถูกชนทีนึงทั้งแถบเลยด้วยรถคันหลังสุดคันหลังสุดก็ต้องรับผิดชอบไปเลยครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ